สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2565 มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายฟังอะไรก่อนดี เอาข่าวร้ายแล้วกัน นะครับร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนนี้ร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและใครที่มีญาติผู้ใหญ่บุพการีที่มีโรคภัยไข้เจ็บหรืออายุที่มากแล้วควรดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วงระยะ 3-4 เดือนนี้อย่างใกล้ชิดไม่นั้นอาจจะเกิดการสูญเสียหรือปัญหาในด้านสุขภาพของญาติผู้ใหญ่บุพการีได้ นะครับฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับข่าวดีล่ะโอ้นะครับก็ข่าวดีก็คงต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนะครับใครที่อยู่ในรั้วการในรั้วโรงเรียนในรั้วมหาลัยนะครับกำลังจะมองในเรื่องของการศึกษามองในเรื่องของการเล่าเรียนนะครับก็ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยว่าจะมีโอกาสที่ทำคะแนนได้ดีขึ้นอ่านตำรับตำราได้มากขึ้นเข้าใจแล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้นฉะนั้นเชื่อว่าคะแนนหลังจากวินาทีนี้ไปต้นไปนะครับชาวราศีมังกรจะทำคะแนนได้ดีและผลการเรียนก็จะออกมาเลิศเลอ perfect ฟังอย่างนี้แล้วก็สบายใจนะใครที่มีลูกหลานเป็นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็จะปลื้มอกปลื้มใจนะครับกับบุตรหลานของตน ไปดูในตรงส่วนของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนิดนึงนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะครับทิศทางของรายจ่ายรุนแรงจริงๆฉะนั้นพอทิศทางของรายจ่ายรุนแรงก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยแล้วรายรับล่ะรายรับของชาวราศีมังกรนะฮะไม่แน่ไม่นอนจริงๆฉะนั้นจะไปคาดหวังในเรื่องเงินทองของชาวราศีมังกรอะไรได้ไหมไม่ได้ฮะ แต่รายจ่ายกลับโหมมาเต็มๆนะฮะพอมันโหมโรงมาเต็มๆนะฮะก็ต้องบอกว่ากระเป๋าฉีกกันไปเลยไหมก็ต้องบอกว่ามีกระเป๋าฉีกฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยชาวราศีมังกรนะครับควรจะต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบนะครับพอมองไปในเรื่องของดาวการงานนะครับกลับมีทิศทางที่ดูสวนทางกันมากมายมหาศาลก็อย่างที่บอกนะครับว่าชาวราศีมังกรหลายๆคนมีข่าวดีในเรื่องของการศึกษาและรวมไปถึงในเรื่องของการค้าการขายฉะนั้นนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวภาคการค้าการขายการตลาดฝ่ายบัญชีฝ่ายบุคคลยินดีด้วยนะครับหรือหลายๆคนอยู่ภาคประชาสัมพันธ์นะครับก็ยินดีด้วยจะมีผลตอบแทนที่ดีโดยเฉพาะใครที่กินค่าคอมมิชชั่นนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะเป็นผลดีกับดวงชะตาแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะเรื่องของรายได้คาดหวังได้ไม่เยอะแต่กับมีผลตอบแทนในเรื่องของการงานที่ดีฉะนั้นในเรื่องของการงานที่ดีนะครับขยันไปเถอะนะครับสำหรับชาวราศีมังกรอาจจะได้รับการโปรโมทหรือความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือความเอ็นดูใดๆมากมากพอสมควรพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับชาวราศีมังกรคาดหวังได้ไหมก็คงต้องบอกว่าให้ชาวราศีมังกรหลายๆคนนะครับที่กำลังรอง้อแฟนอยู่รอการคืนดีรอการให้อภัยนะฮะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดูน่าสนใจ มากๆนะครับเป็นเดือนที่เหมาะนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในการงอนง้อขอความเห็นใจและหลายๆคนที่กำลังโสดอยู่นะครับก็เชื่อว่า จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในชะตาชีวิตมากพอสมควรฉะนั้นชาวราศีมังกรที่ปลาบปลื้มอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นในเรื่องของความรักที่ทำให้กระชุ่มกระชวยขอให้โชคดี